สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกสถานการณ์โลกนะครับ วันนี้วันที่ 12 มกราคม 2569 คือ มีเรื่องราวเกิดขึ้นพร้อมกันเยอะมากเลยครับ แล้วแต่ละเรื่องก็ดูเหมือนจะซับซ้อนแล้วก็เชื่อมโยงกันอย่างไม่น่าเชื่อ
ใช่ค่ะ เยอะมากจริง
เรามีข้อมูลที่ดูเหมือนจะอยู่คนละเรื่องเดียวกันเลย ตั้งแต่สงครามฤดูหนาวที่ยูเครน ไปจนถึงความตึงเครียดเรื่องเกาะกรีนแลนด์ที่แบบ ฟังแล้วเหมือนหลุดมาจากหนังสายลับเลยครับ
ๆ แล้วก็ยังมีการซ้อมรบใหญ่ของอีกขั้วอำนาจหนึ่งที่อีกฝั่งของโลกด้วยนะคะ
ใช่เลยครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาลองหาเส้นด้ายที่มองไม่เห็นนี่แหละครับ ว่ามันร้อยเรียงเหตุการณ์พวกนี้เข้าด้วยกันยังไง เพื่อให้เราเข้าใจภาพใหญ่ของการเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจโลกที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ครับ
เป็นการจับประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะสิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่ตอนนี้คือมันเป็นการผสมผสานกันระหว่าง สงครามร้อนที่ใช้กำลังทหารจริง ๆ กับสงครามเย็นในรูปแบบใหม่ที่สู้กันด้วยเรื่องเศรษฐกิจการเมือง
อืม
แล้ววันนี้เราจะเห็นภาพชัดขึ้นเลยค่ะ ว่าแรงกระเพื่อมจากจุดหนึ่งของโลก มันส่งผลกระทบต่อเนื่องเป็นโดมิโนไปอีกซีกโลกได้ยังไง โดยเฉพาะในจังหวะที่พันธมิตรเก่าๆ เริ่มมีรอยร้าว แล้วกลุ่มอำนาจใหม่ก็กำลังรวมตัวกันแข็งแกร่งขึ้นเรื่อย
งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพที่ สะเทือนใจมากในกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนก่อนเลยนะครับ คือเมืองทั้งเมืองกำลังเจอกับวิกฤตด้านมนุษยธรรมอย่างแท้จริงเลย
ๆ ค่ะ อากาศหนาวจัดมาก อุณหภูมิติดลบ 10 กว่าองศา แต่โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน ทั้งไฟฟ้าระบบทำความร้อน ถูกโจมตีอย่างหนัก
จนแทบจะใช้การไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สถานการณ์มันเลวร้ายมาก ถึงขนาดที่นายกเทศมนตรีกรุงเคียฟต้องออกมาประกาศขอร้องให้ประชาชนที่พอจะหาทางได้ ให้อพยพออกจากเมืองหลวงไปก่อนชั่วคราว
ผมเห็นภาพที่ชาวบ้านต้องเอาถังออกมาตักหิมะตามข้างถนน
มากจริง ๆ ที่ต้องเอาหิมะกลับไปละลายต้มใช้ที่บ้าน เพราะว่าระบบประปามันก็ล่มไปพร้อมกับไฟฟ้า นี่คือภาพจริงของสงครามในยุคนี้เลยนะคะ ที่ไม่ได้สู้กันแค่ในสนามรบ แต่มันคือการโจมตีเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิตคนธรรมดา
ซึ่งนี่ก็คือยุทธศาสตร์ที่รัสเซียตั้งใจใช้ในช่วงฤดูหนาวที่โหดร้ายที่สุด เพื่อบั่นทอนกำลังใจของคนยูเครนโดยตรงเลย
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นยุทธศาสตร์ที่โหดเหี้ยมแต่ได้ผล คือการเปลี่ยนฤดูหนาวให้กลายเป็นอาวุธซ้ำเติมเข้าไปอีก เป้าหมายก็เพื่อทำลายขวัญกำลังใจพลเรือน แล้วก็ทำให้การส่งกำลังบำรุงของกองทัพยูเครนมันยากลำบากที่สุด
แล้วก็มีอาวุธตัวใหม่ที่ถูกพูดถึงเยอะมาก
ใช่ค่ะ อาวุธชิ้นสำคัญที่ถูกนำมาใช้ในยุทธศาสตร์นี้ก็คือขีปนาวุธตัวใหม่ที่ชื่อว่าโอเรเชนิก ซึ่งกำลังสร้างความหวาดวิตกไปทั่วยุโรปเลยค่ะ
เรื่องขีปนาวุธโอเรเชนิกนี่น่าสนใจมากครับ ผมอ่านข้อมูลมาว่ามันเป็นอาวุธที่ล้ำสมัยมาก แต่พอไปดูไส้ในของมันจริง ๆ กลับมีเรื่องให้ประหลาดใจ
ใช่ค่ะ นี่คือจุดที่น่าทึ่งมาก ผู้เชี่ยวชาญของยูเครนกับฝรั่งเศส เขาเก็บกู้ซากมาตรวจสอบ แล้วพบว่า ในขณะที่ภายนอกมันดูเป็นอาวุธแห่งอนาคต แต่ระบบนำวิถีข้างในกลับใช้เทคโนโลยีเก่าตั้งแต่สมัยสหภาพโซเวียตเลย
ฮะ เทคโนโลยีเก่าเหรอครับ
ค่ะ เป็นระบบที่เรียกว่าไจโรสโคปแบบกลไก ไม่ใช่ระบบดิจิตอลหรือชิปคอมพิวเตอร์ที่ซับซ้อนอย่างที่เราคาดกันไว้
เดี๋ยวสิครับ หมายความว่าขีปนาวุธที่เร็วขนาดนั้น ข้างในมันทำงานเหมือนนาฬิกากลไกโบราณเหรอครับ เหลือเชื่อเลย แล้วการที่มันใช้เทคโนโลยีเก่าแบบนี้ มันเป็นจุดแข็งหรือจุดอ่อนกันแน่ครับ
เป็นประเด็นที่เฉียบคมมากค่ะ และนั่นอาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลหลักเลย การใช้ระบบกลไกทำให้มันทนทานต่อสงครามอิเล็กทรอนิกส์ หรือการรบกวนสัญญาณได้ดีกว่าระบบดิจิตอล
อ๋อ คือแฮ็กหรือแจมสัญญาณได้ยากขึ้น
ใช่ค่ะ แต่นั่นก็ไม่ได้ลดความอันตรายของมันลงเลยนะ ความน่ากลัวของโอเรชนิกอูอยู่ที่ความเร็วของมัน ซึ่งสูงกว่า 11 มัค
โห 11 มัค
ค่ะ หรือประมาณ 3,740 เมตรต่อวินาที เร็วมากจนระบบป้องกันภัยทางอากาศส่วนใหญ่ในปัจจุบัน ตรวจจับและยิงสกัดแทบไม่ทัน และที่สำคัญคือมันสามารถปล่อยหัวรบย่อยออกมาได้ถึง 6 หัวพร้อมกันทำให้โอกาสที่จะหลุดรอดการป้องกันมีสูงมาก
กลายเป็นว่าของเก่าเอามาเล่าใหม่ ในบริบทที่ต่างออกไป ก็กลายเป็นอาวุธที่น่ากลัวขึ้นมาได้
ถูกต้องค่ะ มันเป็นปรัชญาการใช้อาวุธที่น่าสนใจมาก ซึ่งก็เป็นคนละแนวทางกับที่รัสเซียใช้ที่เมืองมิโนแกรดเลยนะคะ
ที่นั่นเป็นยังไงครับ
ที่นั่นก็ใช้ยุทธวิธีแบบดิบๆเลยค่ะ คือใช้ซุปเปอร์บอมรุ่น FAB 3000 ที่หนักถึง 3 ตันทิ้งจากเครื่องบินลงมาตรงๆ เพื่อทำลายอาคารสูงที่ทหารยูเครนใช้เป็นที่มั่น อันนั้นคือเน้นพลังทำลายล้างล้วนๆ ไม่ซับซ้อนเลย
ในสถานการณ์ที่ถูกกดดันหนักขนาดนี้ ยูเครนพอจะมีทางตอบโต้อะไรได้บ้างครับ
ทางประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก็ออกมาเรียกร้องอย่างหนักเลยค่ะ ให้พันธมิตรเร่งส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศมาเพิ่มโดยด่วนที่สุด แต่ในขณะเดียวกัน พวกเขาก็ไม่ได้ตั้งรับอย่างเดียว
มีสวนกลับด้วย
ค่ะ มีการสวนกลับในแบบของตัวเอง คือการส่งฝูงโดรนข้ามไปโจมตีแท่นขุดเจาะน้ำมันของรัสเซีย ที่อยู่ในทะเลแคสเปียน ซึ่งถือเป็นการกระทำที่กล้าหาญมาก เพราะมันคือการพยายามตัดท่อนน้ำเลี้ยง หรือก็คือรายได้จากการขายพลังงาน ที่เป็นหัวใจของเศรษฐกิจรัสเซียโดยตรงเลย
จะเห็นได้ว่าแรงกดดันมหาศาลในยูเครนมันเริ่มส่งแรงกระเพื่อมออกมาภายนอก แล้วที่น่าสนใจคือมันไม่ได้แค่สร้างความตึงเครียดกับรัสเซีย แต่กำลังสร้างรอยร้าวภายในกลุ่มพันธมิตรตะวันตกกันเองด้วย ซึ่งมีเรื่องหนึ่งที่ผมอ่านเจอแล้วแทบไม่เชื่อสายตา คือความขัดแย้งเรื่องเกาะกรีนแลนด์ครับ
เรื่องนี้เป็นสถานการณ์ที่แปลกประหลาดและไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ของนาโต้เลยค่ะ เมื่ออดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ ออกมาแสดงความสนใจอย่างจริงจังที่จะผนวกเกาะกรีนแลนด์
ซึ่งเป็นดินแดนของเดนมาร์ก
ใช่ค่ะ เป็นดินแดนปกครองตนเองของเดนมาร์กให้มาเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐอเมริกา และที่น่ากังวลที่สุดคือ เขาบอกว่าไม่ปิดโอกาสที่จะใช้กำลังทหารเพื่อให้ได้มา
นี่มันหมายความว่าสมาชิกนาโต้ชาติหนึ่ง อาจจะใช้กำลังทหารกับสมาชิกนาโต้ด้วยกันเองอย่างนั้นหรอครับ
นั่นแหละค่ะประเด็น
หลักการที่ว่าโจมตีหนึ่งชาติเท่ากับโจมตีทุกชาติ ก็หมดความหมายไปเลยสิครับ
นั่นคือสิ่งที่สร้างความปั่นป่วนอย่างมากในยุโรปค่ะ มันสั่นคลอนรากฐานความไว้เนื้อเชื่อใจของพันธมิตรทั้งหมดเลย กลายเป็นว่าตอนนี้นาโตไม่ได้กังวลแค่ภัยคุกคามจากรัสเซีย แต่ต้องมาระแวงการระเบิดจากภายในด้วย
แล้วเรื่องนี้ทำให้เกิดอะไรตามมาบ้างครับ
ก็ทำให้เยอรมนีกับอังกฤษอยู่เฉยไม่ได้ค่ะ ต้องรีบหารือกันเพื่อหาทางเพิ่มบทบาทของนาโตในภูมิภาคอาร์กติก เพื่อพานำหน้าแล้วก็ป้องกันไม่ให้สถานการณ์มันบานปลายไปมากกว่านี้
ขณะที่พันธมิตรตะวันตกกำลังวุ่นวายอยู่กับรอยร้าวภายในกันเอง อีกฟากหนึ่งของโลกดูเหมือนว่าขั้วอำนาจใหม่กำลังฉวยโอกาสนี้ผนึกกำลังกันแข็งแกร่งขึ้นนะครับ
ภาพนั้นชัดเจนมากค่ะ เราจะเห็นได้จากการซ้อมรบทางเรือครั้งใหญ่ของกลุ่ม BRICS Plus ซึ่งตอนนี้ไม่ได้มีแค่บราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน และแอฟริกาใต้ แต่มีสมาชิกใหม่ๆ เข้ามาเสริมทัพอีกหลายชาติ
การซ้อมรบที่แอฟริกาใต้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ การซ้อมรบครั้งนี้มันไม่ใช่แค่การซ้อมรบธรรมดา แต่มันคือการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมาก เป็นการประกาศจุดยืนว่าพวกเขากำลังสร้างกลุ่มอำนาจใหม่ขึ้นมาเพื่อถ่วงดุลการครอบงำของสหรัฐ และชาติตะวันตกทั้งในทางการเมืองและการทหาร
แล้วในเชิงเศรษฐกิจล่ะครับ มาตรการคว่ำบาตรที่ตะวันตกใช้กับรัสเซีย มันส่งผลกระทบอย่างที่คาดหวังไว้ไหม
ผลที่ออกมาค่อนข้างจะสวนทางกับที่หลายคนคาดไว้นะคะ ข้อมูลจาก Eurostat ซึ่งก็คือสำนักงานสถิติทางการของสหภาพยุโรป ชี้ให้เห็นภาพที่น่าสนใจมาก
นี่ยังไงครับ
คือมาตรการคว่ำบาตรทำให้การค้าของ EU กับรัสเซียพลิกกลับ กลายเป็นว่าตอนนี้ EU ขาดดุลการค้ากับรัสเซีย และที่เจ็บปวดกว่านั้นคือต้องไปซื้อก๊าซ LNG จากสหรัฐในราคาที่แพงขึ้นมหาศาลเลย
อ้าว กลายเป็นแบบนั้นไป
ใช่ค่ะ ในขณะที่เศรษฐกิจของรัสเซียเองแม้จะบอบช้ำในช่วงแรก แต่ก็เริ่มปรับตัวแล้วก็หันไปค้าขายกับประเทศนอกกลุ่มตะวันตกได้มากขึ้น มันแสดงให้เห็นว่ามาตรการคว่ำบาตรก็เป็นเหมือนดาบสองคมที่ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองเหมือนกัน
เพื่อให้เห็นภาพรวมของโลกชัดขึ้น เราคงต้องซูมออกมาดูจุดอื่น ๆ ที่กำลังร้อนระอุไปพร้อม ๆ กันด้วย เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องในยุโรปอีกต่อไปแล้ว อย่างในประเทศไทยเราเองก็มีเหตุการณ์ที่น่ากังวลเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ การลอบวางระเบิดปั๊มน้ำมัน 11 แห่งพร้อมกันใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกับการเลือกตั้งท้องถิ่น เป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาเลย
ตอนแรกที่ได้ยินข่าว ผมคิดว่ามันเป็นการยกระดับความรุนแรงครั้งใหญ่ แต่พอได้อ่านบทวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญ ดูเหมือนว่าเบื้องหลังอาจจะซับซ้อนกว่านั้นนะครับ
ประเด็นสำคัญที่นักวิเคราะห์ชี้ให้เห็นคือการที่ไม่มีผู้เสียชีวิตเลยแม้แต่คนเดียว จากการระเบิดพร้อมกันถึง 11 จุด ซึ่งมันผิดปกติมากสำหรับการก่อการร้ายที่มุ่งสร้างความสูญเสีย
จริงด้วยครับ
นี่จึงทำให้มีน้ำหนักไปในทางที่ว่า มันอาจจะเป็นการส่งสารบางอย่างทางการเมืองที่เชื่อมโยงกับการเลือกตั้ง หรืออาจจะเป็นความขัดแย้งทางผลประโยชน์ทางธุรกิจในพื้นที่ มากกว่าที่จะเป็นการก่อการร้ายเพื่อสร้างความหวาดกลัวในวงกว้าง มันเหมือนเป็นการแสดงศักยภาพหรือส่งสัญญาณเตือนมากกว่า
ในขณะเดียวกันเนี่ยที่สหรัฐอเมริกาเองก็กำลังเผชิญกับความแตกแยกภายในอย่างรุนแรง ซึ่งน่าจะบั่นทอนความสามารถในการรับมือกับความท้าทายจากภายนอกไม่น้อยเลย
สถานการณ์ในสหรัฐน่าเป็นห่วงมากค่ะ มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นหลายจุด ทั้งเหตุรถบรรทุกพุ่งชนกลุ่มผู้ประท้วงที่สนับสนุนอิหร่านในลอสแอนเจลิส
ครับ
และการที่รัฐบาลกลางต้องส่งเจ้าหน้าที่หลายร้อยนาย เข้าไปควบคุมสถานการณ์ในเมืองมินนิอาโพลิส หลังเกิดการยิงปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองกับประชาชน ภาพเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความแตกแยกในสังคมที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมันเป็นปัญหาที่กัดกินประเทศจากภายใน
และมันก็ส่งผลต่อบทบาทในเวทีโลกด้วย
แน่นอนค่ะ มันทำให้ความน่าเชื่อถือและอิทธิพลของสหรัฐในเวทีโลกลดน้อยลง มันสร้างสุญญากาศทางอำนาจที่เปิดโอกาสให้คู่แข่งอย่างรัสเซียหรือกลุ่ม BRICS Plus เข้ามามีบทบาทมากขึ้น
และสมรภูมิการแข่งขันเชิงอำนาจที่เห็นได้ชัดเจนมากที่สุดแห่งหนึ่ง ก็คือในภูมิภาคลาตินอเมริกา ซึ่งเปรียบเสมือนสวนหลังบ้านของสหรัฐมาโดยตลอด
ถูกต้องเลยค่ะ ความตรึงเครียดระหว่างสหรัฐ เวเนซุเอลา คิวบา กลับมาร้อนแรงอีกครั้ง การที่สหรัฐเข้าจับกุมประธานาธิบดีมาดูโรของเวเนซุเอลา ถือเป็นการเคลื่อนไหวที่แข็งกร้าวมาก แล้วก็ตามมาด้วยการส่งคำเตือนไปยังคิวบา
แต่ผมได้ยินว่ามีข้อมูลเบื้องหลังที่น่าสนใจหลุดออกมาด้วย
ใช่ค่ะ มีข้อมูลวงในว่า ก่อนหน้านี้รัสเซียเคยยื่นข้อเสนอที่จะให้ที่ลี้ภัยทางการเมืองแก่ประธานาธิบดีมาดูโร เพื่อหาทางลงอย่างสันติ แต่สหรัฐกลับปฏิเสธข้อเสนอนั้นไป
การปฏิเสธข้อเสนอนั้นมันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
มันบอกเราว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของมาดูโรหรือเวเนซุเอลาอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือการที่วอชิงตันกำลังส่งสารถึงมอสโกว่า นี่คือเขตอิทธิพลของเรา คุณอย่าเข้ามายุ่ง
อ๋อ เป็นการขีดเส้นเลย
ค่ะ มันคือการประกาศใช้หลักการมอนโรในศตวรรษที่ 21 เพื่อกันมหาอำนาจอื่นไม่ให้เข้ามามีบทบาทในซีกโลกตะวันตก ซึ่งแสดงให้เห็นการแข่งขันเชิงอำนาจระหว่างสองยักษ์ใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นอย่างดุเดือดในทุกภูมิภาคทั่วโลกเลยค่ะ
พอเรานำเอาจุดต่างๆ ที่คุยกันมาทั้งหมดมาวางเรียงกัน มันทำให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เราจะเห็นภาพของโลกที่เทคโนโลยีเก่าอย่างไจโรสโคปแบบกลไก ถูกนำกลับมาใช้ในสงครามยุคใหม่อย่างขีปนาวุธโอเรชนิกได้อย่างน่าทึ่ง ในขณะเดียวกัน พันธมิตรที่เคยแข็งแกร่งอย่างนาโตก็กำลังถูกทดสอบอย่างหนักจากรอยร้าวภายในกลุ่มเอง
อืม
และในเวลาเดียวกันนั้นขั้วอำนาจใหม่อย่างกลุ่ม BRICS Plus ก็กำลังรวมตัวกันอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้นเรื่อยๆ เส้นแบ่งระหว่างความขัดแย้งทางการทหาร เศรษฐกิจ และการเมือง มันกำลังเลือนลางและซ้อนทับกันจนแทบจะแยกไม่ออกแล้วค่ะ
และสุดท้ายนี้มีอีกประเด็นหนึ่งที่เชื่อมโยงกับเรื่องยูเครน ซึ่งน่าสนใจและอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ขบคิดกันต่อนะครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ในขณะที่การสู้รบด้วยอาวุธยังดำเนินไปอย่างดุเดือด มีข้อมูลเปิดเผยออกมาว่า
กลุ่มวานิชธนกิจยักษ์ใหญ่ของสหรัฐ อย่าง BlackRock และ Blackstone ได้ตกลงเข้าเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ในรัฐวิสาหกิจด้านพลังงานและโครงสร้างพื้นฐานหลายแห่งของยูเครน
อืม
และยังมีบทบาทสำคัญในการเข้ามาช่วยจัดการหนี้สาธารณะมหาศาลของประเทศด้วย
เป็นประเด็นที่สำคัญมากเลยค่ะ เพราะมันคืออีกสมรภูมิหนึ่งที่เกิดขึ้นเงียบๆอยู่เบื้องหลัง
ใช่ครับ มันเลยเกิดเป็นคำถามที่น่าขบคิดว่า นอกเหนือจากการสู้รบด้วยปืนและขีปนาวุธแล้ว สงครามทางเศรษฐกิจที่นำโดยบริษัทลงทุนระดับโลกเหล่านี้ จะส่งผลต่ออนาคตการฟื้นฟู และอำนาจอธิปไตยที่แท้จริงของยูเครนในระยะยาวอย่างไร หลังจากที่เสียงปืนนัดสุดท้ายได้สงบลงแล้ว ใครกันแน่ที่จะเป็นเจ้าของชัยชนะที่แท้จริง